สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารัก
ผมชื่อโชน ตอนนี้ผมอยู่ชั้นม.6 จะเชื่อไหม ไม่เคยมีใครเชื่อผมเลย เพราะผมสูงแค่150ก็เลยไม่มีใครเชื่อว่าผมอยู่ม.6
สวัสดีค่ะ นี่ครูออนคนสวยนะคะ คือว่าที่นั่นใช่บริษัทเครื่องสำอางจากเกาหลีหรือเปล่าคะ พอดีว่าครูออนเนี่ยจะ
ครูออนคนสวยมีอะไรจะให้พวกเรารับใช้หรือเปล่าคะ
คือว่า
ครูออนคนสวยจะให้พวกเราไปรำในงานโรงเรียนใช่ไหมคะ
หรือว่าจะให้พวกเราไปแสดงในงานโรงเรียนคะ
อ๋อไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะคะนักเรียนแป๊บนึงนะคะคือว่าครูแค่อยากจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยไปยก กองหนังสือตรงนั้นจ้ะกองเล็กๆเท่านี้เองนะจ๊ะแบบว่าช่วยครูยกนิดนึงนะจ๊ะแบบว่าขอร้องเลยแบบว่าครูเนี่ยอ่อนแอบอบบางอะไรอย่างเงี้ยครูเลยยกไม่ได้ ช่วยหน่อยนะ นะ ทำไมนะจ๊ะคือว่าเนี่ยนะจ๊ะคือหนังสือที่ครูจะให้นักเรียนยก
ครูให้หนูยกหมดนี้เลยเหรอคะ เออ ขอโทษขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะน้ำไม่ระวังเอง
ไม่เป็นไรน้องเป็นไรหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเก็บ โอ้ใช่เลย
เป็นไรมากไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
รีบไปกันเถอะเดี๋ยวครูออนจะว่าเอา
ทำไมมาช้าจัง
เออ
ไม่ต้องพูดแล้ว ตามครูมานี่เลย ต้องรู้จักตรงต่อเวลา เวลาครูให้ไปเอาของก็รีบๆมาหน่อยสิ อย่ามัวแต่ทะเลทลาย เอาล่ะพูดตามครูต่อไปนี้หนูจะไม่สายแล้วค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะไม่สายแล้วค่ะ
พูดอย่างนี้ดังๆให้ดังไปถึงห้องพักครูถ้าครูไม่ได้ยินพวกเธอจะโดนอีกแน่ พูดสิ
ต่อไปนี้หนูจะไม่สายแล้วค่ะ
น้ำน้องที่มาจีบแกอะตกลงว่าไง
โอ๊ยฉันไม่ชอบอ่ะฉันชอบคนสูงสูงเกาหลีเกาหลี อย่างมาริโออย่างเงี้ย
นี่ก็รีบบอกเขาซะอย่ามัวให้ความหวังเขาเลย
เฮ้อน้องน้ำชอบคนสูงเหรอเนี่ย
Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, babe. 2010. Jab Rider. Right here. Mr. Chin Chin what? Uh-huh. Yes! We're about to bring the roof down.
โอ๊ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เมื่อไหร่กูจะสูงสักที เฮ้ยกระดาษอะไรเนี่ย ฮะ ศัลยกรรมเพิ่มความสูงต้องนี่เลย
ใครโทรมาก็เนี่ย ยองกุเซโย
ฮัลโหลป้านี่โชนะ
โทรมาทำไมเนี่ย
โชอยากไปเกาหลีอ่ะ
จะมาทำไมเปลืองตังค์
ก็อยากสูงอยากไปศัลยกรรม
โอ้ใช้เงินเยอะนะ กลับไปเรียนฟิสิกส์ให้มันได้เกรด4ก่อนเถอะ
อุ้ยจริงดิถือว่าป้าให้สัญญาแล้วนะ
เออให้แค่นี้นะเสียเวลา
โหแค่นี้ต้องลมเสียด้วย
มี what
ผมไม่เข้าใจฟิสิกส์สอนผมหน่อยสิครับ
ได้เลยเดี๋ยวคุณจะตัดโชว์ให้เสร็จเรียบร้อย เรื่องที่หนึ่งนะคะการหาจำนวนนิวเคลียสค่ะ จำนวนนิวเคลียสนะคะหาจากเลขอะโวกาโดคูณมวลแล้วก็หารด้วยเลขมวลค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะเวลาครึ่งชีวิตค่ะ เวลาครึ่งชีวิตหาได้จากเวลาทั้งหมดหารด้วยช่วงของการละลาย ซึ่งช่วงของการละลายหาได้จากสูตร n เท่ากับ n0 ส่วน2กำลัง n ซึ่ง n เท่ากับสารตั้งต้นและ n0 คือสารที่เหลือค่ะ เรื่องที่ 3 รังสี รังสีเป็นพลังงานที่ปลดปล่อยออกจากไอโซโทปรังสี อาจเป็นอนุภาคหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานแตกต่างกัน ขึ้นกับชนิดของไอโซโทปรังสี ปริมาณของรังสี หรืออัตราการปลดปล่อยรังสีของต้นกำเนิด รังสีอัลฟา Alpha radiation หรือ X-ray เป็นอนุภาคที่มีประจุบวก 2 ประกอบด้วย 2 โปรตอนและ 2 นิวตรอน เหมือนกับนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม ทำให้ไอโซโทปรังสีที่ปลดปล่อยอนุภาคอัลฟามีมวลลดลง 4 หน่วย มีประจุลดลง 2 อิเล็กตรอนค่ะ รังสีเบต้าหรือ B-ray มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับอิเล็กตรอน ประกอบด้วยรังสีเบต้าชนิดประจุบวกและประจุลบ ไอโซโทปรังสีที่ปลดปล่อยรังสีเบต้าชนิดประจุบวก จะมีประจุลดลง 1 อิเล็กตรอน ไอโซโทปรังสีที่ปลดปล่อยรังสีเบต้าชนิดประจุลบ จะมีประจุเพิ่มขึ้น 1 อิเล็กตรอนค่ะ รังสีแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูง ซึ่งจะปลดปล่อยจากไอโซโทปรังสีที่มีระดับพลังงานสูง ทำให้ระดับพลังงานต่ำลง และอยู่ในสภาวะที่เสถียรมากขึ้นค่ะ
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย บางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง ใคร ประเดี๋ยวเจ้านายดุเพื่อนรักเข้าใจผิด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ พอรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืน ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้
ยองมาเซโย
ป้า
มีอะไรอีก
ชนทำได้แล้ว
ใช้จริงดิ
จริงดิ ป้าสัญญาแล้วนะ
เออเออเดี๋ยวยังไงส่งตั๋วไปให้เลย
ขอบคุณมากเลย
เออแค่นี้นะ
อ่าฮะ ตอนนี้เราจะต้องพิชิตใจน้องน้ำให้ได้
ไป
สู้ๆ
ที่ผมรักที่สงสัยที่พักใจที่พักใจที่ห่วงใยที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่นี่ที่นี่ ที่
ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนยูแต่ใจก็อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบฮิปฮอป K-pop Big Bang I know you like it like.